เพราะสาเหตุนี้ที่คุณแม่ช่วงเริ่มตั้งครรภ์และคุณแม่ช่วงใกล้คลอดเนี่ยถึงมีอาการปัสสาวะบ่อยค่ะ การที่คุณแม่ตั้งครรภ์ปัสสาวะบ่อยนะคะถือเป็นเรื่องปกติเลยโดยเฉพาะในช่วงเริ่มตั้งครรภ์ใหม่ๆเพราะเป็นไงคะมดลูกของเราเริ่มมีการขยายตัวเริ่มไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะทำให้คุณแม่รู้สึกว่าปัสสาวะเยอะๆปัสสาวะแรงๆแต่พอไปปัสสาวะออกแค่นิดเดียวแค่นั้นเองพอเข้าสู่ไตรมาสที่2นะคะเมื่อมดลูกของเราเริ่มลอยตัวขึ้นเนี่ยอาการปัสสาวะบ่อยๆก็จะไม่ค่อยได้พบค่ะจะไปพบอีกทีนะคะก็คือช่วงไตรมาสที่3หรือว่าช่วงท้องแก่ใกล้คลอดเพราะมดลูกของเราขยายใหญ่เต็มที่เริ่มไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะอีกครั้งบางคนเนี่ยลุกปัสสาวะทั้งคืนเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ควรที่จะไม่กั้นปัสสาวะเพราะถ้าเรากลั้นปัสสาวะเนี่ยจะส่งผลทำให้เรามีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะเพราะเชื้อโรคสะสมนะคะในกระเพาะปัสสาวะเยอะกั้นปัสสาวะบ่อยๆก็ทำให้ปัสสาวะแสบขัดปวดหน่วงท้องน้อยบางคนมีถึงขั้นปัสสาวะเป็นเลือดเลยก็มีเพราะฉะนั้นนะคะคุณแม่ควรที่จะดื่มน้ำเยอะๆอย่ากลั้นปัสสาวะเพื่อที่จะขับเชื้อโรคออกทางร่างกายรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงปัสสาวะบ่อยกันโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกที่มดลูกเริ่มขยายและช่วงไตรมาสสุดท้ายใกล้คลอดนั่น